โอเคครับมันมีวันนี้เราก็เป็น Morning Call นะครับของวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตลาดหุ้นเมื่อคืนของต่างประเทศก็ถ้าเป็นอเมริกาก็บวกนะครับ เป็นยุโรปก็ลบ นะครับ เมื่อวานอเมริกาเองก็ได้อานิสงส์นะครับ ตั้งแต่ จริงๆไล่มาตั้งแต่ตลาดเอเชียแล้วนะครับ ที่ไฟเซอร์ประกาศในเรื่อง ผลการทดลองนะครับ การฉีดวัคซีนนะครับ เพื่อต่อต้านตัว Omicron นะครับ Omicron ก็ได้ฮะแล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ตัวนี้ก็ ออกมาได้ค่อนข้างพูดได้ง่ายพอไหว นะครับ พอไหว วัคซีนตัวจริงยังไม่ออก ตัวจริงก็คงต้องรอไปสกัดเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แล้วก็ ออกมาประมาณต้นปีหน้า แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดฉีดสามเข็มหรือสี่เข็มเนี่ยแล้วกันได้เนี่ยผมเชื่อว่าก็คงมี มีคนทำแต่ปัญหามันคือจะมีสักกี่คนที่สามารถ ฉีดไปได้ถึงสี่เข็ม นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นประเด็นอยู่ แต่ก็ถือว่าพอกล้อมแกล้มไปได้ นะครับ การระบาดทั่วโลกตอนนี้ยังเข้าใจว่ายังเป็นหลักร้อยอยู่เลยนะครับ อเมริกานี่ก็ประมาณห้าสิบคน นะครับ ก็ไทยก็มีตอนนี้อาจจะเป็นสามคนแล้ว นะครับ หลายๆประเทศก็จะมีบ้างนะครับมันตรงนี้ สิ่งที่ มีคำคอมเมนต์ในในต่างประเทศเองนั้นก็ไม่ไม่ได้มีมีสัญญาณว่าคนนั้นกลัวกันที่เราเคยพูดมาทุกวันนะเนื่องจากว่าพอคนรู้สึกว่าเชื้อโรคตัวนี้ไม่ได้แรงไม่มีคนตาย ยังไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ แต่อันตรายกับคน คนที่สูงวัยแล้วก็เด็กมาก อันเนี้ยมันยังไม่ทำให้ตลาด เกิดความ ตื่นตระหนกเหมือนกับสัปดาห์ก่อน นะครับแต่อย่างก็ตามเนี่ยก็คงต้องติดตามไปตลอดว่า ตัวการระบาดตรงนี้เนี่ยจะเป็นยังไง ถ้านับเป็นวันง่ายๆก็คือสิบสี่วันนั้นเนี่ย ก็คงต้องรอสัปดาห์หน้านะครับเมื่อเช้าตัว ซี เอฟ โอ มั้งของตัว Citigroup เองก็เขามีงานสัมมนากับ Goldman Sachs มั้งครับก็เขาก็พูดว่า Citigroup เองจะจับตาดู ตัวสถานการณ์สัปดาห์หน้า นะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดสำคัญ ถ้าตัวเลขสัปดาห์หน้าลดลงแสดงให้เห็นว่าที่ระบาดอยู่นั้นเนี่ยมาจากแอฟริกาใต้เนี่ยมันก็จบแค่นั้น หรือว่ามันมันเป็นวงจำกัด แต่ถ้าเกิดมันมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้น แบบมีนัยสำคัญ ผมเชื่อว่าก็จะมีผลกับตลาดหุ้นด้วย นะครับเอเชียเช้านี้นะครับญี่ปุ่นลบนิดหน่อยนะครับที่เหลือบวกหมดเกาหลีใต้ไต้หวันฮ่องกงบวกหมดนะครับ ดาวฟิลนะครับ ลบ ลบไปหนึ่งจุด NASDAQ ลบไปห้าจุด นะครับแล้วก็น้ำมันดิบนะครับเจ็ดสิบหกเหรียญเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ดีหน่อยนึงนะครับตัวดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยเก้าสิบหกจุด dollar index นะครับบาทแข็งค่าต่อนะครับ ทำไปทำมาอาจไม่ใช่ประเด็นแมกโครแล้วนะครับที่ทำให้เงินบาทแข็งวันนี้บาทแข็งด้วยตัวเองเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีอย่างหนึ่งนะครับของตัวตลาด นะครับเพราะเราจะมักจะอนุมานนะว่าถ้าเกิดบาทแข็งนั้นเนี่ยหมายความว่าเงินนั้นเนี่ยมีมีเงินเข้ามากกว่าออกนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเป็นสัญญาณที่พอใช้ได้อย่างหนึ่งของตลาดหุ้น นะครับ Gold Spot นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับก็ยังต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันแปดร้อย จุดก็ถือเอ้ย หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ก็ถือว่าดีนะครับทองขึ้นมากๆนั้นแสดงเห็นถึงความกังวลของนักลงทุน นะครับเราเห็นทองเนี่ยเลี้ยงตัวแถวๆนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ ไม่ได้เป็นสัญญาณว่าคนกลัว ตลาดมากนัก นะครับ กลับมาที่ตัวหุ้นไทยนะครับเมื่อวานก็ มีกระจัดกระจายกันนะครับมีขึ้นขึ้นลงลงนะครับไม่ได้มี กลุ่มที่เป็นท่องเที่ยวนั้นก็ยังเป็นกลุ่มบวกอยู่ แต่ไม่ได้ขึ้นอะไรแรงมากมายนักนะครับเมื่อวานแอดวานซ์ขึ้นเยอะอินทัชขึ้นเยอะนะครับ มีการสวิตช์กลุ่มบ้าง Energy ขึ้นต่อนะครับตามในสถานการณ์ในเรื่องราคาน้ำมัน นะครับฝั่งลงก็จะเป็นตัว น่าจะเป็นตัวปูนซีเมนต์ไทยนะครับตัวนี้เนี่ย ลงมาจน บางคนบอกว่าลงมาจนน่าซื้อ แต่ผมก็เป็นห่วงในเรื่องอนาคตเหมือนกันนะครับปูนซีเมนต์ไทยเองนะเนี่ยเนื่องจากว่า growth story หรือว่า growth growth ตัว ธุรกิจที่มีการเติบโตสูงของเขานั้นเนี่ย มันก็คือตัว เอส ซี จี พี นี่เนี่ยมันถูก spin off ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเขาก็ไปผูกอยู่แค่ตัวปูนนะครับกับเรื่องของ ตัวปิโตรเคมีเท่านั้นเองซึ่งสถานการณ์ปิโตรเคมีวันนี้เนี่ย ยังก้ำกึ่งอยู่แม้ว่าจะเห็น spread มากขึ้นก็ตาม ปิโตรเคมีเมื่อวานก็ลงนะครับจริงๆเมื่อวาน ผมดูๆนะเมื่อวานเนี่ยปิโตรเคมีก็ไม่ควรจะลงหรอกเพราะว่าถ้าเกิดเราดู spread เนี่ยมันสูงขึ้นนะครับแล้วสถานการณ์วันนี้เนี่ย demand วันนี้เนี่ยมันควรจะดีต่อปิโตรเคมีซะมากกว่านะครับแต่ก็ ปรับตัวลงก็ไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวลองดูต่อไปนะครับกลุ่มท่องเที่ยวที่เป็นโรงแรมนั้นก็ เป็นลบนะครับเมื่อวานนี้นะครับ คราวนี้ในส่วนของวันนี้เองนอกจากเรื่องที่เราคุยกันเรื่อง Omicron แล้วเนี่ยนะครับที่บอกว่าสถานการณ์โดยรวมยังโอเคอยู่จับตาสัปดาห์หน้า นะครับดูๆแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะเวลานี้เพราะถ้าจะแรงมันก็อยู่ในช่วง สัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้านี่แหละซึ่งมันผ่านมาแล้วครึ่งทางนะครับถ้าเกิดสัปดาห์หน้าโอเค ก็จะถือว่าดีไปหุ้น ส่วนใหญ่ขึ้นมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยรูมในการขึ้นต่อไม่เยอะอย่างของไทยเนี่ยลงจาก หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ไปนะครับไปหา หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณ หกสิบ นะครับวันนี้กลับมามาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด จุดหมายความว่าแกลบตอนนี้เหลืออีกประมาณ ยี่สิบ จุดที่จะเล่นกันไม่เยอะ ไม่เยอะแต่ก็เล่นได้นะครับไม่เยอะแต่ก็เล่นได้ก็มันวันนี้อย่าไปหวังคาดหวังว่าตลาดหุ้นจะขึ้นแรงนะครับคงไม่ขึ้นแรงหรอกเพราะว่าเราจะเข้าสู่วันหยุดยาวซึ่งปกติของไทยเองเนี่ยเวลา เราหยุดแต่คนอื่นไม่หยุดเนี่ย ตลาดหุ้นเราจะเป็นจะจะจะ sideway นะครับจะ sideway เพราะว่าเราบางคนเนี่ย หรือว่าส่วนใหญ่เราเล่นเก็งกำไรกันก็ไม่ค่อยอยากจะมี position ข้ามวันหยุดยาวไปแล้ววันหยุดยาวมันมีประเด็น Omicron เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันก็เลยทำให้คนไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะถือหุ้นข้ามสัปดาห์ไปนะครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นธรรมชาตินะครับส่วนเรื่องการตีความเรื่องประชุมเฟดในสัปดาห์หน้า สิบสี่ สิบห้า ประชุมอังคารพุธรู้ผลพฤหัสนั้นเนี่ย ทางเราเองนะเนี่ยนะครับในแง่ของทีมผมเองเนี่ยผมมองว่า เฟดพูดอะไรหลายๆเรื่องไปที่ทำให้ตลาดเคลียร์มาระดับหนึ่งแล้ว นะครับแล้วมีสถานการณ์ Omicron เนี่ยก็จะน่าจะทำให้ตัวเฟดเองไม่กล้าที่จะ aggressive มาก เพราะเนี่ยเราไม่น่าจะเห็นเซอร์ไพรส์กับการประชุมเฟดในสัปดาห์หน้านะครับ กำลังจะบอกว่า วันพฤหัสหน้านั้นเนี่ย ถ้าเฟดไม่มีเซอร์ไพรส์จริงๆอย่างที่เราบอกเนี่ยเรามีลุ้นนะครับ นะครับเรามีลุ้นก็อีกเหลืออีกประมาณอีกเจ็ดวันก่อนคริสต์มาส เจ็ดแปด วันก่อนคริสต์มาสเนี่ย ตลาด อาจจะบวกแรงก็ได้ นะครับงั้นตรงนี้ก็เป็นอะไรที่รอดูกันนะครับสัปดาห์หน้าถ้า Omicron ดีขึ้น เฟดไม่ได้ทำให้คนตกใจ เราอาจจะเห็นแรงซื้อส่งท้ายปี ดัชนีไม่แน่นะครับอาจจะกลับไปอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดก็เป็นได้ วันนี้ตัวแปรอื่นแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคของไทยตัวเลขเงินเฟ้อของจีนนั้นก็ไม่ไม่ได้เป็น indicator ที่คนอยากจะจับตาดูเท่าไหร่เพราะว่าคนทุกสายตานั้นจับจ้องอยู่ที่ตัว Omicron เป็นหลักเลยนะครับส่วนบทวิเคราะห์พื้นฐานวันนี้นะครับเรื่องของ Ford นะครับที่มีการประกาศแผนลงทุนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวในเชิงบวกต่อกลุ่มอุตสาหกรรม นะครับก็แม้ว่าตัว Ford รอบนี้จะเป็นการประกาศในส่วนเป็น Ford Everest นะครับกับ Ford Ranger ซึ่งเป็นตัวหลักของเขาเนี่ยนะครับไม่ได้พูดถึงตัวส่วนที่เป็น อี วี ก็ตามนะครับแต่ว่าเล็งให้เห็นว่าตัว Ford เองหรือว่าผู้ประกอบการรายใหญ่ที่เป็นรถยนต์เนี่ยยังเห็นไทยเป็นฐานการผลิตที่ดีอยู่ นะครับซึ่งอันนี้ก็ดีต่อหุ้นชิ้นส่วนของของไทยไม่ว่าจะเป็นสมบูรณ์แอดวานซ์สแตนเล่หรือแม้กระทั่งอาปิโกไฮเทคหรือแม้กระทั่งกลุ่มที่เป็นตัวนิคมอุตสาหกรรม นะครับปัจจุบัน Ford นั้นใช้นิคมของตัว วา อยู่นะครับ ส่วนใน เค ที บี นะครับก็ก็เป็นข่าวมา หลายวันแล้วนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ นะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็มีการประกาศในเรื่องของการลงทุนเพิ่มในส่วนที่เป็น ไอ ที นะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับตัว เค ที บี นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็มีการบรรจุ เค ที บี เข้าไว้ในพอร์ตกลยุทธ์ของเราด้วยนะครับก็เราเคยนำ เค ที บี เข้ามาในพอร์ตครั้งหนึ่งแล้วจากเรื่องนี้แหละแต่ตอนนั้นเราถอดออกเพราะว่าเรามีสถานการณ์ Omicron นะครับเดี๋ยวไงน้องแทนอาจจะพูดในมุมนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับส่วนบทวิเคราะห์วันนี้จะมีตัว WICE นะครับซึ่งเราก็ยังคงมองบวกอย่างต่อเนื่องนะครับหุ้นตัวนี้ก็มีอยู่ในพอร์ตกลยุทธ์แล้วเช่นกัน นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถสูงในแง่การขนส่งแล้วก็โดยเฉพาะการขนส่งทางบกซึ่งเขาเนี่ย เป็นรายแรกๆนะครับที่มีการทำสัญญาก่อนที่จะเกิดโควิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเป็นคนที่รับงานขนส่งไทยจีนได้เป็นรายแรกๆเลยของไทยนะครับในในตลาดหุ้นไทยนะครับ ส่วน เอฟ เอฟ ที นะครับก็เป็นการอัปเดตในเรื่องมุมมองตลาดมุมมองของหุ้น ก็ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากจากจากเดิมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเป็นในแง่บทวิเคราะห์พื้นฐานนะครับที่อยากให้ดูกันก็จะเป็นเรื่อง แผนของ Ford ลงทุนนะครับตัว เค ที บี แล้วก็ตัว Wise Logistics นะครับส่วน ในเรื่องของ Meeting วันนี้มีวันที่ สิบสาม อาทิตย์หน้าไปช่างเขาครับ รายรายแทงหุ้นนะครับนอกจากเรื่อง Ford แล้วนะครับก็จะเป็น เอส ซี เอ็ม นะครับตัวนี้ก็ทำธุรกิจขายตรงนะครับ เอ็ม แอล เอ็ม ขายตรงหลายอย่างนะครับเข้าตลาดมาระยะหนึ่งแล้วกำไรก็ถือว่าค่อยๆเติบโตขึ้นนะครับราคาหุ้นนั้นก็ประมาณ สิบเอ็ด บาทกว่าๆแล้วนะครับ เอส ซี เอ็ม นะครับก็วิ่งทำนิวไฮต่อเนื่องนะครับก็หุ้นตัวนี้ก็วันนี้ออกข่าวมาในเรื่องของตัว ทำธุรกิจที่เรียกว่า จริงๆก็ทำทำออฟไลน์อยู่แล้วล่ะนะครับก็ตอนนี้จะเข้าสู่ออนไลน์มากขึ้นลุยต่างประเทศมากขึ้นแน่นอนครับถ้าเกิดคุณจะขายต่างประเทศคุณต้องลุยผ่านออนไลน์เป็นหลัก นะครับแล้วก็สินค้าใหม่ก็จะออกเพิ่มขึ้นนี่เป็นหลักของปกติของ เอ็ม แอล เอ็ม อยู่แล้วนะครับนอกเหนือจากการเพิ่มของจำนวนสมาชิก นะครับแล้วก็จะมี Product ใหม่เพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นเรียกว่าเป็น เป็น Key Success ของหรือว่า Key Highlight ของตัวพวกธุรกิจขายตรงนะครับ Success More หรือว่า เอส ซี เอ็ม ก็ ดูแล้วเนี่ยก็ยังคงอยู่ในทางเดินที่เป็นบวกอยู่นะครับถ้าเกิดดูทั้งผลประกอบการแล้วก็ในเชิงราคาหุ้นก็เอาไว้เก็งกำไรช่วงสั้นกันนะครับถ้าเกิดอยากจะเล่นกันตัวนี้นะครับเราไม่ได้ทำบทวิเคราะห์พื้นฐานนะครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราผมขออนุญาตส่งต่อให้กับทางด้านตัว ทางน้องแทนนะครับพูดในเรื่องของตัวกลยุทธ์ลงทุนเลยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อใน part ของกลยุทธ์ในวันนี้เลยนะครับก็ สำหรับการลงทุนในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยเราก็คงเป็นการเล่นแบบ กึ่ง safe แล้วก็กึ่ง take risk หรือว่ารับความเสี่ยงไว้ประมาณนึงนะครับก็คือเป็นการ เลือกหุ้นนะครับที่มีลักษณะที่ราคาเนี่ยอยู่ในโซนที่กลางถึงค่อนไปทางสูงหน่อยนะครับเผื่อว่าตลาดเนี่ยมันขึ้นไปในสัปดาห์หน้าก็แปลว่าเราน่าจะได้ประโยชน์จากตลาดขาขึ้นในโซนนั้นแล้วครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยหุ้นที่อยู่ในโซนด้านล่างเนี่ยเราก็สนใจเหมือนกันนะครับก็คือวันนี้เรามีการเปลี่ยนก็คือขอขายทำกำไรตัว เอ โอ ที นะครับแล้วก็เลือกตัว เค ดี บี แล้วก็ตัวเถ้าแก่น้อยเนี่ยเข้ามาแทนนะครับ จริงๆประเด็นของตัว Omicron เนี่ยที่เรากังวลกัน ต่างๆเนี่ยแบบก็ถือว่าสถานการณ์ของโรคในตอนนี้มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับอย่างน้อยที่สุดคือ คนที่ติดโรคนี้เนี่ยอาการแสดงที่เราพบเจอกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ร้ายแรงเหมือนกับเดลต้าอื่นๆนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็แปลว่าถ้าเกิดคนคลายกังวลในเรื่องนี้เท่าไหร่แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราคุมสถานการณ์ได้ดีเนี่ยแปลว่าอาทิตย์หน้านะก็อาจจะมีโอกาสที่ตลาดเราเนี่ยอาจจะ ชนหรือว่า test แนวต้านประมาณ หนึ่งหกสี่ศูนย์ อย่างที่พี่อู๊ดบอกไปในช่วงต้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเรากำลังตีความว่าตลาดมีโอกาสที่จะ test แนวต้านตรงนี้นะครับ หรือถ้าเกิดโชคดีกว่านั้นคือถ้าตลาดเบรกตรงนี้ไปได้ล่ะแปลว่าหุ้นที่อยู่ในลักษณะที่เป็นหุ้น Big Cap เนี่ยหรือว่าหุ้นที่เป็นกลุ่มธนาคารเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่นักลงทุนจะกลับมาเล่นแน่ๆนะครับในในประเด็นนั้นนะครับ แต่ว่าในภาพที่เป็นระยะสั้นในระดับเป็นรายวันเนี่ยอย่างแน่นอนว่าในช่วงวันสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับอาจจะไม่ได้มีแรงซื้ออะไรมากขนาดนั้นนะครับฉะนั้นวิธีในการวางหุ้นของเราในวันนี้นะครับก็คงเป็นการวางเผื่อไว้ในช่วงสัปดาห์หน้าด้วยนะครับแล้วก็เป็นการมองภาพตลาดในวันนี้ด้วยนะครับก็คือใส่ทั้งตัวที่อยู่ในโซนด้านบนแล้วก็โซนที่อยู่ด้านล่างอย่างตัวเถ้าแก่น้อยเข้ามานะครับ ประเด็นของตัว เค ที บี นะครับที่เราเคยเชียร์ในก่อนหน้านี้นะครับจริงๆก็ ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะคือในในรอบก่อนเนี่ยเราก็เชียร์เขาหุ้นตัวนี้มาด้วยประเด็นนี้แหละเราเก็งนะครับว่าในช่วงประมาณต้นเดือนธันวาคมเนี่ย ทาง เค ที บี น่าจะมีการประกาศดีลอะไรบางอย่างที่มีความสำคัญในการเปลี่ยนองค์กรของเขานะครับซึ่งสุดท้ายมันก็เกิดในเรื่องนี้ขึ้นจริงๆนะครับ ก็แปลว่าสิ่งที่เราเคยมองณวันนั้นเนี่ยมันจริงนะครับมันจริงแน่ๆนะครับทีนี้ถามว่าในวันนั้นที่เรามีการคัดออกไปเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลที่ว่าโควิดมันเข้ามาทำให้ต้อง ลดความเสี่ยงในหุ้นกลุ่มที่มันมี correlation หรือว่ามีความสัมพันธ์กับตลาดไปในทางเดียวกันไปก่อนนะครับเอาเป็นว่าไม่เป็นไรในรอบนี้เอากลับเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ประเด็นในการที่เขามีการ transform องค์กรในรอบนี้ถามว่าทำไมผมถึง มองว่า เค ที บี เนี่ยมันน่าสนใจนะครับ คือ เค ที บี ต้องมองว่ามันเป็นธุรกิจธนาคารที่ถือว่าการพัฒนาด้าน ไอ ที เนี่ยก็อาจจะตามหลังธนาคารอื่นๆเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ วันวันดีคืนดีเนี่ยเขามีการลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างในแบบนี้นะครับลองนึกถึงคนที่ไม่เคยมีอะไรบางอย่างมาก่อน แต่ว่าเป็นคนที่มีทรัพยากร มหาศาลนะครับมีข้อมูลเยอะฐานลูกค้าเยอะมีระบบราชการที่อยู่ในฐานข้อมูลจำนวนมาก แล้วก็ล่าสุดเนี่ยไอ้ตัวแอปเป๋าตังเนี่ยที่เราทุกคนส่วนใหญ่ผมใช้คำว่าประมาณ เกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยก็น่าจะมีแอปพลิเคชันนี้อยู่ในมือนะครับฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าเขามีข้อมูลในการซื้อขายข้อมูลในการเติมเงินเขารู้ถึงพฤติกรรมในการใช้จ่ายของเราเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันนี้มากพอควรนะครับ บริษัทที่เข้ามาทำ joint venture แล้วก็จัดตั้งบริษัทใหม่ของเขาเนี่ยภายใต้ชื่อ Arise เนี่ย ก็น่าจะเอาข้อมูลตรงนี้แหละที่ผมว่าเป็นข้อมูลไฮไลท์ไปทำผลิตภัณฑ์บางอย่างเพิ่มขึ้นหรือว่าไปพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ๆเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับแปลว่าองค์กรที่เราจะเห็นภาพของ เค ที บี ในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไปเนี่ย เขาก็ถือว่าอยู่ในจุดที่กำลังเปลี่ยนแปลงในทางบวกขึ้นอย่างมหาศาลแล้วกันนะครับแม้ว่าในภาพนี้อาจจะไม่ได้มีผลออกมาในเชิงตัวเลขในระยะสั้นเนี่ยแต่ในระยะกลางถึงระยะยาวเนี่ยตรงนี้ผมมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของเขานะครับก็รอจับตาดูตัวนี้ครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยถือว่าราคา เค ที บี เนี่ยก็ laggard พอควรนะครับ ในในแง่ของราคาเป้าหมายในเชิงกลยุทธ์ที่เรามองในในจังหวะนี้นะครับก็มองไว้ที่ประมาณตั้งแต่ สิบสาม บาท จนถึง สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์นะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นไฮไลท์อีกหนึ่งตัวนะครับที่เราชอบในวันนี้นะครับส่วนหุ้นอีกหนึ่งตัวที่เป็นคู่คู่ทางโซนล่างที่เราหยิบเข้ามาวางในพอร์ตนะครับก็คือตัวเถ้าแก่น้อยเนี่ยถามว่าทำไมเราถึงสนใจเขาในวันนี้นะครับจริงๆเถ้าแก่น้อยเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับธุรกิจอาหารส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่ส่งออกส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นธุรกิจที่ไปประกอบการบางอย่าง ที่จีนอีกส่วนหนึ่ง ธุรกิจที่เป็นคนผลิตอ่าผลิตสินค้าบางอย่างเนี่ยเวลาที่กำไรหรือว่ารายได้เขาจะโตเนี่ยมันจะโตต่อเมื่อหนึ่งคือมีสินค้าใหม่สองคือคุณลดต้นทุนได้นะครับนี่นี่คือไฮไลท์สองอย่างที่คนสังเกตซึ่งก่อนหน้านี้มันถูกโควิดกดดันในสองส่วนนี้มาตลอดนะครับแล้วก็มีเรื่องของค่าระวางที่มากดดันด้วย ถ้าเกิดว่าเรามองข้ามไปยังปีหน้านะครับทางฝั่งรายได้เนี่ยฟื้นนะครับแล้วก็มีสินค้าใหม่ออกมาถ้าเกิดว่าใครดูใน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยจะเห็นว่าสินค้าใหม่ที่เขามีการขายออกมาของเถ้าแก่น้อยเนี่ยก็จะมีพวกเป็นพวกชานมต่างๆเป็นรสต่างๆนะครับมีชารสรสนั้นรสนี้มาซึ่ง margin ของ สินค้าที่เป็นน้ำเนี่ยมันมันประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าถ้าเกิดสินค้าตัวใหม่เขาก็ทำได้ดีการบริโภคฟื้นเนี่ยตรงนี้โอเคนะครับทางฝั่งต้นทุนเนี่ยโดยเฉพาะค่าระวางนะครับที่ถือว่าเป็นปัจจัยกดดันในในปีนี้ ปีหน้าเนี่ยยังไงค่าระวางโดยเฉลี่ยทั้งปีนะครับมันก็ต้องต่ำกว่าปีนี้ที่เป็นปีที่พีคอยู่แล้วนะแปลว่าต้นทุนของเขาเนี่ยน่าจะลงแปลว่ากำไรของเขาเนี่ยในบรรทัดล่างก็ควรจะโตขึ้นนะครับนี่คือภาพที่เรามองในระยะที่ยาวของเถ้าแก่น้อยนะครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยถือว่าปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในโซนที่อยู่ในโซนด้านล่างฉะนั้นก็น่าสะสมนะครับ โอเคน่าจะมีประมาณนี้นะครับยังไงผมขอฝากสองตัวแล้วกันนะครับก็คือตัว เค ที บี แล้วก็เถ้าแก่น้อยนะครับระยะสั้นตลาดไซด์เวย์แต่ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยลุ้นนะครับว่าตลาดอาจจะ test แนวต้านหนึ่งหกสี่ศูนย์แล้วก็มีโอกาสเบรกด้วยนะครับผมขอส่งต่อให้ทางเทคนิคเป็นการปิดท้ายเลยครับ
มาปิดท้ายในส่วนของทางเทคนิคนะคะ ในภาพของเซตเมื่อวานนี้เราจะเห็นว่ามีทิศทางของการฟื้นตัวได้ต่อ แต่การฟื้นตัวของเขาเมื่อวานนี้เริ่มค่อนข้างจะจำกัด ซึ่งเราเห็นว่าเมื่อวานนี้กลับขึ้นไปยืนเหนือตรงแนวบริเวณเอ่อ หนึ่งหกศูนย์เจ็ดหรือหนึ่งหกศูนย์หกซึ่งเป็นแนวของเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันด้วย แล้วก็ที่สำคัญเราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ ของการขึ้นมาเนี่ยเอ่อ ยังติดแนวของเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบห้ากับเจ็ดสิบห้าดังนั้นถือว่าแนวตรงนี้มีการกดค่อนข้างแน่นอยู่พอสมควร ถ้าหากเรามาดูในภาพของรายชั่วโมงทางด้านขวามือเนี่ย การที่เราหาเป้าหมายของตัวเซ็ตที่จะมีการ rebound ได้ เมื่อวานนี้ขึ้นไปยืนเหนือตรงโซนบริเวณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง ตรงโซนนี้นะคะ เพราะนั้นวันนี้เราก็เชื่อว่าน่าจะติดแนวแถวบริเวณ หนึ่งหกสองสอง ถึง หนึ่งหกสองเจ็ด ซึ่งเป็นแนว สองในสาม ของการที่ลงมาจาก หนึ่งหกห้าแปด ตรงโซนนี้แหละ ซึ่งวันนี้เราคงต้องลุ้นแนวดังกล่าวตรงนี้ ถ้าหาก ไม่สามารถฝ่าขึ้นไปได้เนี่ยก็จะมีโอกาสของการที่จะพักตัวลงมาได้อีกครั้งหนึ่งดังนั้นจุดของการพักหรือมีแนวรับเนี่ยเรามองโซนแถวตรงบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันก็คือแถวโซนบริเวณ หนึ่งหกศูนย์หก ตรงโซนนี้นะคะ เป็นจุดแรกแล้วก็จุดที่ใกล้ลงไปหน่อยก็คือตรงแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เมื่อวานเนี่ยที่เป็นโลของเขาด้วยคือแถวบริเวณ หนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง วันนี้เลยมองแนวรับสองแนวตรงนี้ก่อนส่วนแนวต้านที่บอกคือ หนึ่งหกสองสอง ถึง หนึ่งหกสองเจ็ด อย่างไรก็ตามเราเชื่อว่าเซ็ตเนี่ยยังมีแรงส่งอยู่พอสมควรจากสัญญาณตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ดีแล้วก็ตัวของตัวแกปที่มีการเปิดในก่อนหน้าเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคือโซนแถวบริเวณ หนึ่งหก สี่ห้า ตรงโซนนี้เราเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสของการปิดได้แต่คงไม่ใช่วันนี้อย่างไรก็ตามก็คงต้องลุ้นแนวต้านสั้นๆไปก่อนซึ่งภาพวันนี้ที่เรามองก็คือยังเป็นลักษณะการรอเลือกทางก็คืออาจจะขึ้นไปแล้วมีการพักตัวลงมาอีกรอบหนึ่งก็ได้หรืออาจจะมีลักษณะการฝ่าขึ้นไปเลยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อหุ้นในดวงใจตัวแรกค่ะวันนี้เราเลือกตัว เอส วี โอ เอ นะคะ ด้วยภาพของ เอส วี โอ เอ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแรงพอสมควรและความแรงของเขาตรงนี้มันเบรกจุดของการพักตัวในรอบสั้นๆตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นเชื่อว่าน่าจะมีแรงเก็งกำไรได้ต่อแล้วก็วันนี้ที่เรามองเนี่ยตัวแนวต้านของตัว เอส วี โอ เอ เนี่ยเรามองแถวตรงบริเวณ สามบาทยี่สิบ ก่อนซึ่งก็ถือว่าเป็นยอด ล่าสุดของเขาที่เขาทำไว้นะคะแล้วถ้าฝ่าตรงโซนนี้ได้ก็คือเปิดระยะการขึ้นไปแถวบริเวณ สามบาทสามสิบ จุดรับอยู่ที่ สองบาทเก้าสิบหก ถึง สามบาทหก ตังค์นะคะจุดคัดแน่นอนก็ไม่ควรที่จะหลุดแถวเส้นที่เขาเบรกขึ้นไป เรามองแถวโซนบริเวณ สองบาทแปดสิบหก เนื่องจากแนวตรงนั้นเป็นแนวเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันสำหรับตัว เอส วี โอ เอ ในวันนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองค่ะ เค เค ค่ะก็เป็นหุ้นไซส์เล็กนิดนึงอาจจะมองว่าเป็นหุ้นลักษณะการเก็งกำไรจากนิดนึงเราถ้าดูภาพใหญ่ๆเนี่ยจริงๆเป็นภาพที่มีลักษณะการปรับตัวขึ้นในรูปแบบของ Sideway Up แล้วก็เขาทำ All Time High อยู่ที่ สี่บาทหกสิบหก แต่เราเห็นว่าช่วงปัจจุบันนี้เป็นช่วงของการพักตัวแล้วการพักตัวตรงนี้เราก็เชื่อว่าน่าจะสิ้นสุดแล้วแล้วก็รูปแบบของทรงกลับแท่งเทียนมีลักษณะการช้อนตัวขึ้นไปด้วยตรงนี้ก็เชื่อว่าน่าจะมีโอกาสของการเดินหน้าได้ต่อนะคะซึ่ง เป้าหมายการขึ้นวันนี้ก็มองโซนแถวบริเวณ สี่บาทสิบแปด ก่อน ถึง สี่บาทสามสิบ ซึ่งถ้าฝ่าได้ก็คือ สี่บาทสี่สิบสี่ ตรงโซนนี้อย่างไรก็ตามก็ลุ้นแนวต้านสั้นๆส่วนจุดรับมองแถวบริเวณ สามบาทเก้าสิบหก ถึง สี่บาทสอง ตังค์จุดคัดก็คือ สามบาทเก้าสิบ นะคะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัว Cash Balance นะคะสำหรับตัว Cash Balance ที่จะติดในสัปดาห์หน้าที่เราคำนวณไว้เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณห้าตัวสองตัวแรกเป็นอยู่ในตลาดนะคะ เอ เจ เอ ซึ่ง เอ เจ เอ ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาเพิ่งจะหลุดมาแหละแต่ก็ด้วยความร้อนแรงเนี่ยก็ทำให้เขาติด เข้าไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตัวเอ่อบัตเตอร์วิกีนะคะ บี ดับเบิลยู จี ส่วนตลาดใหม่ก็ชอทวีแล้วก็หุ้นใหม่ที่ขึ้นเข้ามาเมื่อวันที่สาม วันศุกร์ที่แล้วอยู่ที่เอ่อ เอช แอล นะคะ แล้วก็ เอส เอ เอ เอ็ม นะคะสำหรับข้อมูลตรง ส่วนของ Cash Balance ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนที่จะหลุด Cash Balance ในสัปดาห์นี้หรือเทรดวันนี้เป็นวันสุดท้ายเนี่ย ก็จะมีตัว K เค ว หนึ่ง เอส เค Wave Wave สอง แล้วก็ ซี เอ็ม โอ ก็คงต้องดูว่าจะถูกขยายระยะเวลาไหมนะคะสำหรับตัว Cash Balance ก็จะมีประมาณนี้ ขอไปประชุมเช้านี้ด้วยเพียงเท่านี้ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ